สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วเนาะ เป็นวันจันทร์นะคะ ที่ สิบเอ็ด มกราคมเนาะ เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์นะคะ เราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนคละบ้าง ยังจำได้ไหมว่าจำนวนคละหน้าตาเป็นแบบไหน แต่ก่อนอื่นที่จะไปรู้จักจำนวนคละเนี่ย เรามาทบทวนเรื่องของอาทิตย์ที่แล้วสักข้อดีกว่าเนาะ ว่านักเรียนยังจำได้อยู่ไหมนะคะ ทบทวนการเปรียบเทียบเศษส่วนเนาะ ครูทรายจะหยิบมาสักข้อหนึ่งละกัน เอาข้อนี้ละกันนะคะ เศษสิบส่วนสิบเอ็ดกับเศษเจ็ดสิบแปดส่วนแปดสิบแปดนะคะ ลองเปรียบเทียบดูสิว่าใครมากใครน้อย ขั้นตอนที่หนึ่งเด็กๆทำยังไงคะลูก ทำไงคะ หยิบเศษส่วนที่หนูอยากจะเปรียบเทียบใช่ไหมคะ มาตัวหนึ่ง ก็คือเศษสิบส่วนสิบเอ็ด เพราะครูรู้ว่าหนูชอบคูณแน่ๆ เท่ากับ เอาอะไรคูณดี สิบเอ็ด คูณอะไรให้ได้แปดสิบแปด เออ ง่ายๆเลยใช่ ใช่ไหมคะแม่ สิบเอ็ด ก็คือคูณแปด ทั้งเศษและส่วน ข้างล่าง สิบเอ็ด คูณแปด ได้แปดสิบแปด ข้างบน สิบ คูณแปด ได้แปดสิบ เสร็จแล้วก็นำตัวเลขนั้นมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมคะ เป็นเศษแปดสิบส่วนแปดสิบแปด ช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็เศษเจ็ดสิบแปดส่วนแปดสิบแปด อ่ะ มีส่วนแปดสิบแปดเหมือนกันแล้วก็เปรียบเทียบตัวเศษ ตัวเศษเป็นไงลูก แปดสิบกับเจ็ดสิบแปด แปดสิบย่อมมากกว่าใช่ไหมคะ สรุปได้เลยลูก ดังนั้น ตัวเศษแปดสิบมันคือเศษสิบส่วนสิบเอ็ดใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลยว่าเศษสิบส่วนสิบเอ็ดมากกว่าเศษเจ็ดสิบแปดส่วนแปดสิบแปด นี่ อันนี้คือเรื่องของอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะ วันนี้จะมีความยากขึ้นมานิดนึงเนาะ ยากนิดนึง ลองไปดูเนาะ จำนวนคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเปรียบเทียบนักเรียนมารู้จักจำนวนคะก่อน ตอนที่เราเจอกันใหม่ๆเนี่ยลูก เทอมที่สองอะ จำนวนคะเด็กๆจำได้แล้วตอนนั้นอะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แต่ณตอนนี้ยังจำได้อยู่ไหม เดี๋ยวครูทรายลองเขียนจำนวนคะขึ้นมาตัวหนึ่งนะ เศษอ่ะห้าเศษแปดส่วนสิบ ครูทรายอยากถามว่าห้าคืออะไรแปดคืออะไรและสิบคืออะไรยังจำได้ไหมคะ เลขห้าสำคัญเลยเนี่ยตัวนี้เพิ่มเข้ามา จำนวนอะไรนะ อยู่ที่บ้านตอบได้นะคะจำนวนนับจริงไหมลูก จำนวนนับจริงไหมคะ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าจำนวนนับ ตัวบนล่ะตัวอะไรนะ เราพูดอยู่เป็นประจำคือตัวเศษจริงไหมคะ และตัวข้างล่างก็คือตัว ส่วนมันคู่กันอยู่แล้วจริงไหมลูกต้องจำให้ได้นะ ต่อจากเนี้ยถ้าเราจะเรียนการเปรียบเทียบจำนวนคละแล้วถ้าครูทรายพูดว่าจำนวนนับของจำนวนคละก็คือ ตัวเลขที่อยู่หน้าเศษส่วนจริงไหมคะ ตัวเศษก็คือตัวเดิมตัวส่วนก็คือตัวเดิมแต่มีจำนวนนับเพิ่มเข้ามา ทีนี้พร้อมหรือยังคะ เราจะลองไปเปรียบเทียบจำนวนคละกันแล้วนะคะ กรณีของการเปรียบเทียบจำนวนคละเนี่ยลูกมันมีสองกรณีเลยกรณีที่หนึ่งง่ายมาก เขาบอกว่าถ้าจำนวนนับที่อยู่หน้าจำนวนคละเนี่ย มันมากกว่า แล้ว จำนวนนับสองตัวนั้นนะถ้าตัวไหนมาก ก็จะตัดสินให้จำนวนคละตัวนั้นมากไปเลย กรณีที่สองยากขึ้นมานิดนึง จำนวนนับของเขาเนี่ย ที่อยู่ข้างหน้าเป็นตัวเลขที่เท่ากันทั้งคู่เลยเราไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เราเลยต้องนำตัวที่มันเป็นเศษส่วนมาเปรียบเทียบกันโดยใช้วิธีการเดิมของอาทิตย์ที่แล้ว แต่ตอนนี้ครูพูดไปครูพูดสรุปคร่าวๆว่าเออประมาณนี้แต่หนูไม่เข้าใจหรอกเดี๋ยวหนูลองไปดูแล้วกันเนาะว่าในแต่ละข้อในแต่ละกรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองเนี่ยมีการคิดอย่างไรเนาะ อ่ะกรณีที่หนึ่งเลยเปรียบเทียบสาม เศษห้าส่วนหกกับ สี่เศษหนึ่งส่วนสองอ่ะ อันนี้นักเรียนลองดูลูกถ้าครูพูดถึงจำนวนนับก็คือห้า สามกับสี่ใช่ไหมลูกถ้าเราจะเปรียบเทียบกันเนี่ยสามกับสี่เนี่ย เราลองมาแยกกันก่อน สามเศษห้าส่วนหก หมายถึง สามกับ เศษห้าส่วนหกนะลูก ตัวที่สองคือสี่เศษหนึ่งส่วนสอง ก็หมายถึง สี่กับ เศษหนึ่งส่วนสองซึ่งครูทรายบอกว่ากรณีที่หนึ่งถ้าเราเจอจำนวนนับของจำนวนคละ ที่ไม่เท่ากันสามารถเปรียบเทียบกันได้เลย สามเป็นไงกับสี่ลูก สามมันน้อยกว่าสี่ มันเลยทำให้เศษสามเศษห้าส่วนหกน้อยกว่าสี่ เศษหนึ่งส่วนสองด้วย แบบนี้นะ สรุปได้เลยว่า สามเศษห้าส่วนหก มันก็จะน้อยกว่า สี่เศษหนึ่งส่วนสอง เหมือนที่เราเปรียบเทียบอย่างเงี้ยลูกว่า อ๋อ สามมันน้อยกว่าสี่นะ เลยส่งผลให้สามน้อยกว่าสี่แล้ว เลยส่งผลให้สามเศษห้าส่วนหกก็น้อยกว่าสี่เศษห้าส่วนหกด้วย ก็คือไม่ต้องไปสนใจตัวเศษส่วนละ สนใจแค่จำนวนนับ ข้างหน้าอย่างเดียว ถ้ามันน้อย ตัวจำนวนคละของมันก็น้อยไปด้วย ถ้ามันมาก ตัวจำนวนคละของมันก็มากไปด้วย สรุปได้เลยข้อนี้ง่ายมาก ตอบสาม เศษห้าส่วนหกน้อยกว่าสี่ เศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง มันง่ายใช่ไหมลูก ก็คือถ้าเจอโจทย์ลักษณะที่ตัวเลขข้างหน้า เหมือนกัน เอ๊ะ ต่างกันเนาะ ก็เอามาเปรียบเทียบได้เลย ใครน้อยคนนั้นก็น้อยไปด้วย ถ้าใครมากคนนั้นก็มากไปด้วยนะ ข้อนี้ผ่านไป ต่อไปมาดูข้อนี้บ้าง กรณีการเปรียบเทียบ สองเศษสองส่วนห้า กับ เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ อุ๊ย ทำไมหน้าตาเป็นงี้ล่ะ วันนี้เราเรียนการเปรียบเทียบจำนวนคละใช่ไหมลูก แต่เราดันไปเจอ เศษเกินจริงไหมคะ ฉะนั้นเราต้องทำเศษเกินตัวนี้ให้เป็นจำนวนคละ เอาอีกแล้ว เรื่องเก่ามาอีกแล้ว ยังจำได้หรือเปล่า ไปคิดในเศษกระดาษเรา เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ เท่ากับ คิดยังไงล่ะทีนี้ หารจริงไหมลูก อ่า เอาสิบหารไป สิบ คูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดใกล้เคียง สิบคูณหนึ่งเป็นสิบ สิบคูณสองเป็นยี่สิบใกล้เคียงไหมคะ ถ้าคูณสาม สามสิบเกินไหม เกินแล้ว ก็ต้องคูณสอง เมื่อคูณสองแล้วเศษเป็นเท่าไหร่ลูก เศษเป็นเจ็ดใช่ไหมคะ อันนี้คือแนวคิดในกระดาษเนาะ เราได้แล้ว เราเลยบอกว่าเนื่องจากเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบเนี่ยหน้าตาแปลกประหลาดเลยทำให้มันกลายเป็นจำนวนคละก่อนคือ ถ้าเราหารแล้วตัวหน้าหารได้สองจะเป็นจำนวนนับใช่ไหมลูก ก็คือสองเศษเจ็ดส่วน สิบได้มาแล้ว เราก็นำ จำนวนคละสองตัวนี้มาเปรียบเทียบกัน แต่จำนวนคละสองตัวนี้เข้าข่ายกรณีไหนเอ่ย กรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองคะ เมื่อกี้ที่เราเรียนไปคือกรณีที่หนึ่ง แต่อันนี้คือจำนวนนับข้างหน้าเท่ากันก็กลายเป็นกรณีที่สอง เราก็นำมาพิจารณาเลย เริ่มเลยก็คือลอกโจทย์มา สอง เศษสองส่วนห้า หมายถึง สองกับเศษสองส่วนห้าจริงไหมคะ ต่อไปก็คือ สองเศษเจ็ดส่วนสิบก็หมายถึง สองกับเศษเจ็ดส่วนสิบจริงไหมลูก ซึ่งเราเรียนไปแล้ว เราบอกว่าถ้าจำนวนนับข้างหน้าเนี่ย สองเหมือนกันเลย เปรียบเทียบกันได้ไหมคะ ไม่ได้ เราต้องนำเศษส่วนสองตัวนี้มาเปรียบเทียบกัน ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก อ่ะ ขึ้นบรรทัดนี้เลยก็คือ เศษสองส่วนห้า เปรียบเทียบกับเศษเจ็ดส่วนสิบลูก อ่า เศษส่วนสองตัวนี้มีส่วนเป็นห้ากับเป็นสิบ เด็กๆจะทำส่วนไหนดีให้เท่ากัน จะทำห้าหรือจะทำสิบดี การคูณเนาะง่าย ก็เอาเป็นคูณสองทั้งเศษและส่วนจะได้เท่ากับข้างบนเป็นเศษสี่ส่วนสิบ อ่ะ อยู่คู่กันแล้ว เปรียบเทียบกันได้ยังคะ เออ ส่วนเท่ากันแล้ว สี่กับเจ็ด สี่เป็นไงกับเจ็ดคะ สี่น้อยกว่า เด็กๆก็ใส่ไปเลย สี่น้อยกว่า เสร็จ เสร็จแล้วเด็กๆดูนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนดังนั้นเนี่ยสำคัญ เราต้องทวนโจทย์ใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยเราไปดูก่อน เศษสี่ส่วนสิบมาจากไหน เศษสี่ส่วนสิบเรามาจากเศษสองส่วนห้า ซึ่งเศษสองส่วนห้านั้นมาจากโจทย์นี้ เราก็ลอกตัวนี้มาใช่ไหมคะ ข้างหน้าเลยเป็น ดังนั้นสองเศษสองส่วนห้า จุดจุดจุด อ่ะ เราไปดูต่อ เศษเจ็ดส่วนสิบเกิดจากตรงนี้ วิ่งย้อนกลับมาตรงนี้ก็คือสองเศษเจ็ดส่วนสิบ ซึ่งสองเศษเจ็ดส่วนสิบเราทำให้มันเป็นตัวนี้ นี่คือโจทย์ของมัน เราก็ลอกมันมา เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ แล้วใส่เครื่องหมายเลย มันน้อยกว่า เศษสี่ส่วนสิบน้อยกว่า เศษสอง เศษสองส่วนห้าก็น้อยกว่าเหมือนกัน เราก็ตอบได้เลย สอง เศษสองส่วนห้า น้อยกว่าเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบนะคะ ข้อนี้เด็กบอกว่า อุ๊ย อะไรเนี่ยครูทรายมันยากเหลือเกิน ลองไปดูอีก เดี๋ยวครูยกตัวอย่างอีกเนาะ ถ้าไม่เข้าใจทวนคลิปอีกนะคะ ไปดูต่อ ข้อนี้นะ จากโจทย์นะคะ ห้า เศษหนึ่งส่วนหกกับ สอง เศษสามส่วนสี่ เอาล่ะ กรณีที่อะไรลูก อ่า เจอจำนวนคละสองตัวเหมือนกัน ไปดูที่จำนวนนับก่อน บังเอิญเป็นห้ากับสอง เอามาเปรียบเทียบได้เลยใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนนิดนึงแล้วกัน ห้าเศษหนึ่งส่วนหก หมายถึง ห้ากับเศษหนึ่งส่วนหก อ้าว ลอกโจทย์ตัวที่สองมาสอง เศษสามส่วนสี่ หมายถึง สองกับเศษสามส่วนสี่ ซึ่งครูทรายบอกแล้วว่าจำนวนนับสองตัวนี้ถ้าต่างกันเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ ก็คือห้าเป็นไงกับสองแล้วลูก ดังนั้นห้ามันมากกว่าสอง สรุปได้เลยว่า สรุปว่า ห้าเศษหนึ่งส่วนหก ก็มากกว่าสองเศษสามส่วนสี่ด้วย แค่นี้เองลูกข้อเนี้ย เนี่ยถ้าเจอจำนวนคละที่ตัวเลขข้างหน้าต่างกัน เด็กๆสรุปเลย ถ้าห้ามันกับสองเนี่ย ห้ามากกว่าสองก็สรุปเลยว่าจำนวนคละนั้นก็มากกว่าด้วย ห้าเศษหนึ่งส่วนหก มากกว่าสองเศษสามส่วนสี่ เสร็จแล้วข้อนี้ อ่า ไปดูข้ออื่นอีก ต่อไป กรณีที่สองบ้าง สาม เศษหนึ่งส่วนสี่ กับ สามเศษเก้าส่วนสิบสอง เห็นไหมเด็กๆ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว ก็คือมันมีสาม เป็นจำนวนนับข้างหน้าเหมือนกัน เด็กๆก็จับมันมาแยกล่างกันก่อน แยกล่างพูดง่ายๆเลย สามเศษหนึ่งส่วนสี่ หมายถึง สามกับเศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมลูก อ่ะ สามเศษเก้าส่วนสิบสอง ก็หมายถึง สามกับเศษเก้าส่วนสิบสองใช่ไหมลูก ซึ่ง สามกับสามเท่ากันเปรียบเทียบไม่ได้ใช่ไหมคะ เราเลยต้องมาเปรียบเทียบตัวเศษส่วน ก็เข้าเกณฑ์ของอาทิตย์ที่แล้ว เราก็หยิบมันมาคิดเลย เศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหม กับเศษเก้าส่วนสิบสองใช่ไหม ฉันคิดก่อนว่าฉันจะทำสี่ให้เท่ากับสิบสอง หรือจะทำสิบสองให้เท่ากับสี่ดี ซึ่งฉันคิดว่าคูณง่ายกว่า ฉันเลยทำสี่ให้เท่ากับสิบสอง คูณอะไรดีล่ะ เอ๊ะ สี่คูณอะไรได้สิบสองเนาะ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่ สาม สิบสองคูณสามทั้งเศษและส่วนจะได้เท่ากับเศษสามส่วนสิบสอง เอ๊ะ หน้าตาคุ้นๆแล้ว มีส่วนเหมือนกัน เปรียบเทียบกันได้แล้ว สามกับเก้า สามเป็นไงกับเก้าคะ อ่า สามน้อยกว่าเด็กๆก็บอกเลยว่าน้อยกว่า เสร็จแล้วก็ลองไปดูสิคะ ดังนั้น ดังนั้นคือการทวนโจทย์ เอ้า เศษสามส่วนสิบสอง เกิดจากเศษหนึ่งส่วนสี่ ซึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่คือสามเศษหนึ่งส่วนสี่ ก็ลอกมา สามเศษหนึ่งส่วนสี่ อ้าว ไปดูต่อ เศษเก้าส่วนสิบสอง มันคือตัวนี้ แล้วก็ลากไปมันคือสาม เศษเก้าส่วนสิบสอง เด็กๆก็สามเศษเก้าส่วนสิบสอง เปรียบเทียบแล้วตัวนี้น้อยกว่า ตัวนี้ก็ต้องน้อยกว่าด้วย ปึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็ตอบ โอเคไหมคะ ดังนั้นแล้วเราก็ตอบ ครูทรายเขียนไม่พอละ สามเศษหนึ่งส่วนสี่ น้อยกว่าสาม เศษเก้าส่วนสิบสอง นะคะ เด็กๆทำงานให้เรียบร้อยเนาะ ข้อนี้ผ่านไปละ กรณีที่หนึ่งก็ผ่านไป กรณีที่สองก็ผ่านไปแล้ว แถมให้อีกสักข้อนึงเนาะ เผื่อบางคนบอกว่าครูทรายค่ะ ดูมานานแล้วเนี่ย ก็ยังจะงงอีก เอ้า ไปดูอีกข้อนึง อ่ะ ข้อนี้ เศษเก้าส่วนห้ากับ หนึ่งเศษสามส่วนสิบลูก นี่ เจอแบบนี้อีกแล้ว คือเจอเศษเกินกับจำนวนคละ วันนี้เราเปรียบเทียบจำนวนคละเนาะ เราก็ทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ เศษเกินทำไงลูก เศษกระดาษครูอยู่นี่นะ เก้า ห้า ทำอะไรอะ ทำไงอะ ห้าหารเก้าเลยได้ไหมลูก เอาหารในใจดิ ห้าหนึ่ง ห้า ห้าคูณสองเป็นสิบเกินแล้ว ห้าหนึ่ง ห้า อ่ะตั้งหารนี้ก็ได้สำหรับบางคน ห้าหนึ่งห้า ลบกันเหลือ สี่ แล้วก็ใส่เศษสี่ส่วนห้า นี่ในเศษกระดาษเราได้แล้ว เราก็มาดูเลยว่าเนื่องจาก เศษเก้าส่วนห้าเท่ากับอะไรลูก หนึ่งเศษสี่ส่วนห้า อ่า พิจารณาต่อเลย เราก็นำ หนึ่งเศษสี่ส่วนห้าเปรียบเทียบกับหนึ่งเศษสามส่วนสิบใช่ไหมคะ เขียนเลย หนึ่งเศษสี่ส่วนห้า หมายถึง หนึ่งกับ เศษสี่ส่วนห้าใช่ไหมลูก ต่อไป หนึ่งเศษสามส่วนสิบ หมายถึง หนึ่งกับเศษสามส่วนสิบ นี่ดูตรงนี้กับตรงนี้ หนึ่งเหมือนกันเปรียบเทียบไม่ได้ใช่ไหมคะ เราพิจารณาตัวเศษส่วนข้างหลังเลย พื้นที่เหลือข้างหลังเนาะ คิดข้างหลังเลยดีกว่า ห้ากับสิบ ทำห้าเท่ากับสิบ จริงไหมลูก แต่การทำต้องคูณทั้งเศษและส่วนเริ่มเลย ห้าคูณอะไรได้สิบล่ะ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบก็คูณสองทั้งเศษและส่วนเท่ากับเท่าไหร่ เศษแปดส่วนสิบห้าเปรียบเทียบกันได้แล้วเห็นไหม เศษแปดส่วนสิบกับเศษสามส่วนสิบเป็นไงลูก เอามาเขียนอย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นเศษแปดส่วนสิบก็มากกว่าเศษสามส่วนสิบใช่ไหมคะ สรุป เราย้อนไปดูเศษแปดส่วนสิบมันคือหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าซึ่งหนึ่งเศษสี่ส่วนห้ามันคือเศษเก้าส่วนห้าเราก็เขียนเศษเก้าส่วนห้าอืมไปดูต่อ เศษสามส่วนสิบย้อนกลับไปคือหนึ่งเศษสามส่วนสิบก็เอานี้มาจะเขียนนะคะหนึ่งเศษสามส่วนสิบเครื่องหมายเขาใส่มากกว่าฝั่งนี้ก็มากกว่าได้เลย เสร็จแล้วเด็กๆก็ตอบให้เรียบร้อยเนาะ เด็กๆเขียนวิธีการคิดแบบตัวอย่างข้อไหนของครูทรายก็ได้นะคะ ประมาณนี้เขียนมาเลยเนาะแล้วตอบให้เรียบร้อย ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะครูยกตัวอย่างไปประมาณห้าข้อเลยวันนี้ เพราะว่าครูคิดว่ามันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นกว่าอาทิตย์ที่แล้ว ครูคิดว่าบางคนเนี่ยดูรอบเดียวอาจจะงง เด็กๆก็ย้อนกลับไปดูอีกนะคะ มันไม่มีอะไรยากเกินไป เพราะครูดีใจมากเลย ครูได้ดูเมื่อวันศุกร์อะค่ะที่นักเรียนทำเนาะ มันเป็นเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน ซึ่งเด็กๆยังไม่เคยเจอเลย แล้วครูก็ไม่ได้สอนตัวต่อตัวเหมือนในห้องใช่ไหมคะ เราได้เรียนตรงนี้ ครูได้เห็น feedback ของพวกเราคือเราทำถูก ส่วนใหญ่ทำถูก ครูก็เลยเออรู้สึกดีว่าเออมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า เหมือนเดิมลักษณะเดิมลูก ก็คือข้อที่หนึ่งข้อที่แปดครูให้แสดงวิธีทำลงในสมุดให้เรียบร้อย และข้อเก้าถึงข้อสิบหกก็คือลอกโจทย์แล้วใส่เครื่องหมายได้เลยว่าเป็นมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ครูทรายมองเห็นข้อสี่มั้งในแบบฝึกหัด ซึ่งมันดูพิเศษกว่าเพื่อน มีอยู่ข้อเดียวนี่แหละ ครูก็เลยว่าจะเฉลยข้อสี่ไปเลย ให้ดูว่าเดี๋ยวนักเรียนต้องสงสัยแน่ๆว่าทำไมข้อนี้มันไม่เหมือนเพื่อนเนาะข้อสี่นะคะ คือหนึ่งเศษสองส่วนห้ากับเศษเจ็ดส่วนสิบซึ่งมันเป็นจำนวนคละกับเศษส่วนแท้ใช่ไหมลูก ซึ่งหนูไม่รู้ว่าเอ๊ะเศษส่วนแท้มันทำยังไงอะคะครูให้มันเท่ากับจำนวนคละมันทำไม่ได้ลูก ตัวนี้เลยต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน ให้มันเป็นเศษส่วนเหมือนกัน ครูเลยจับมาเฉลยเนาะอ่ะหนึ่งเศษสองส่วนห้าทำยังไงลูกให้เป็นเศษเกินก็นำห้าคูณหนึ่งบวกสองส่วนด้วยห้าจริงไหมคะ พอจำได้ไหมอ่ะ ผ่านมานานแล้วนะ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดเศษเจ็ดส่วนห้า เราก็นำเศษเจ็ดส่วนห้ากับเศษเจ็ดส่วนสิบเปรียบเทียบกันใช่ไหมลูก เห็นแล้วว่าหน้าตาห้ากับสิบ ทำห้าให้เท่ากับสิบเลย คือการนำห้าคูณ คูณหนึ่งได้ห้า คูณสองได้สิบ ก็คูณสองทั้งเศษและ ส่วนเท่ากับ ข้างบนเป็นเจ็ดคูณสองเป็นเศษสิบสี่ ข้างล่างเป็นสิบ เปรียบเทียบได้แล้วค่ะ สิบสี่กับเจ็ดสิบสี่เป็นยังไงกับเจ็ดลูก สิบสี่มากกว่า เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า ซึ่งสรุป บรรทัดล่างดังนั้น เศษสิบสี่ส่วนสิบ ตัวนี้คือเศษเจ็ดส่วนห้า เศษเจ็ดส่วนห้าก็คือนี่ตัวต้นตอของมันคือ หนึ่งเศษสองส่วนห้า หนึ่งเศษสองส่วนห้า แล้วก็ตัวนี้เศษเจ็ดส่วนสิบไม่ได้ทำอะไร มันคือตัวมันเอง เราก็ลอกมาเลย เศษเจ็ดส่วนสิบ เขาใส่เครื่องหมายมากกว่า เราก็มากกว่าได้เลย เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะวันนี้ อย่าทำหน้านิ่วคิ้วขมวดเนาะ น่าจะงงๆนิดนึง เด็กๆก็ลองเปิดคลิปดู สักสองรอบก็ได้ ทำแบบฝึกหัดเสร็จ โอ๊ย ข้อนี้งงอีกแล้ว ย้อนกลับไปดูในคลิป นะคะ แล้วก็ในเรื่องเก่าๆอะค่ะ ที่ครูทรายสอนไปสองเรื่องแล้วใช่ไหมลูก ถ้าลืมก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ ยังไงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ กลับไปดูได้เลย ยังไงฝากการทำงานที่บ้านนะลูกเนาะ เราไม่ได้เจอกัน เราไม่ได้จี้กันเลยว่า อ้าว คนนี้ทำงานเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อย ยังไงก็ขอให้เราเนี่ย ยังรักษาความเรียบร้อย ความสะอาดของสมุดเนาะ ค่อยๆคิด ค่อยๆเขียน บางคนลบเต็มไปหมดเลย เนาะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันวันพุธ นะคะ ว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรต่อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ